ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีนี่ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาถามที่โทรมาปิด ที่มารับนกเองที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ครับ FC บอก ขอ เจี๊ยบเจี๊ยบจับจับนี่จุดจวดครับนี่ครับบอกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจัดให้ครับ ราคา ไม่เกี่ยงครับนี่จะเอาไปเล่นปีใหม่ครับนี่โทรมาหาผมให้ผมจัดให้ครับ นี่ผมก็จัดให้แล้วครับนี่ครับนี่ไม่ต้องกลัวครับ ครับเก่าๆนี่ไม่ต้องกลัวครับตีอย่างเดียวครับนี่สายตีเลยครับนี่ ครับโหดจัดครับนี่ ครับสายตีสายแทงเข่าครับนี่ครับนี่ครับมาดูครับตัวนี้เจ้า พระจันทร์ฉายครับนี่ตัวนี้นะถาดสีน้ำเงินนี่ครับ นี่ เป็นนกริวเฟืองทั้งคู่ครับ นี่นะ นี่เล่นได้เลยทั้งป่าใหญ่สายไฟ เขาเหมาะกระแมะได้หมดครับนี่ครับเว้นแต่น้ำครับลงไปไม่ได้จมตายครับนี่ขอเก่าๆจวดๆหน่อยครับนี่ดูครับดู เจ้า ตะวันฉายครับนี่ตัวผ้าดำนี่นะ นี่ บอก แผงไม่เกี่ยงขอให้เล่นดีบอกได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้ครับนี่จวดๆเก่าๆครับไม่ได้โม้ครับนี่ โอนจริงส่งจริงครับนี่ส่งได้ก็ว่าได้ส่งไม่ได้ก็ว่าไม่ได้ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ ตัวคูตัวเรียกครับนี่ ดูความเก่าครับนี่ อายุดีครับ2 ปีกว่าครับนี่ ครับนี่ดูครับ นี่ แต่ตัวนู้นริวเฟืองคูอ่างมีอ่าง 2-3 คำบางทีก็ไม่มีครับนี่ครับถ้าซื้อคู่นี้เดี๋ยวจัดโปรอีกครับอีกสักนิดสักหน่อยกำลังดีครับนี่ โทรสอบถามได้ครับนี่ครับ นี่จัดตัวนี้ไปเลยครับถ้าซื้อผ้าดำนะนี่นะ จับเจ้าริวตันนี่ผ้าแดงไปเลยครับนี่ริวตัน นี่นอนอยู่ผึ่งแดดอยู่ครับถ้าซื้อผ้าน้ำเงินนี่ครับจัดตัวนี้ไปเลยปีกขาวนี่ครับนี่น้อยปีกขาวนี่กุกเดียวครับนี่ครับโปรโมชั่นครับรีบเลยครับนี่รีบฟ้ารีบหยิบรีบโทรสอบถามครับนี่ตัวนี้เป็นลูกปลาปีกขาวเห็นนี่นะครับนี่ครับนะครับตัวนี้ริวตันครับลูก25ครับนะคู่ใครคู่มันนะครับนี่ถ้าซื้อตัวสีน้ำเงินนี่จัดเจ้าปีกขาวให้ครับนี่ ถ้าซื้อผ้าดำจัดริวตันนี่ ให้ครับไม่ต้องกลัวโทรสอบถามเลยครับไปเล่นปีใหม่ครับ ไปเที่ยวบ้านหรือไป กับพวกกับทีมงานนี่ไม่ต้องกลัวครับคู่นี้ได้เลยครับนี่โทรสอบถามได้ครับนี่ ครับโอนจริงส่งจริงครับนี่ไม่ได้โม้ครับนี่อย่าลืมโปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีจะได้มีโอใหม่ๆไว้รับชมครับ นี่ ดูครับนี่ ค่าส่งต่างหากค่านกต่างหากครับนี่ไม่ได้โม้นี่ครับ แบ่งปันให้เล่นครับนี่อายุดีเก่าๆจวดๆครับนี่ พระจันทร์ฉายตัวนี้ เจ้าตะวันฉายตัวนี้นี่ครับ สวัสดีครับ โอนจริงส่งจริงไม่ได้โม้